สัตว์ตัวแรกที่ได้ขึ้นไปอวกาศ ไม่ใช่น้องหมา ไม่ใช่น้องลิง และไม่ใช่หนู แต่เป็นแมลงวัน และยังมีสัตว์แปลกอื่นอีกมากที่อาจไม่มีใครรู้มาก่อน สัตว์อะไรบ้างที่เคยไปอวกาศ ก่อนที่มนุษย์จะขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศ ก่อนที่นีลอาร์มสตรองจะเหยียบดวงจันทร์เป็นคนแรก ยังมีบรรดาสัตว์ต่างๆ เคยขึ้นไปเพื่อบุกเบิกอวกาศ เก็บข้อมูลต่างๆ และทดสอบความปลอดภัยสูงสุดก่อนจะทดสอบกับมนุษย์ เมื่อเราพูดถึงสัตว์ในอวกาศ อาจจะรู้จักแค่ไลกา สุนัขข้างถนนของโซเวียตเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วมีสัตว์ชนิดอื่นอีกมากมาย มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยว่าก่อนที่มนุษย์จะขึ้นไป มีสัตว์ชนิดไหนเคยขึ้นไปก่อนแล้วบ้าง หนึ่ง แมลงวันผลไม้ อาจเป็นเพราะพวกมันหาง่าย เพาะพันธุ์ง่าย ศึกษาง่าย และที่สำคัญมันมีพันธุกรรมคล้ายมนุษย์ แมลงวันผลไม้จึงถูกเลือกเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกให้ขึ้นสู่อวกาศในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เพื่อดูว่ารังสีคอสมิกจะมีผลบ้างไหม มันถูกใส่ไปในแคปซูลและขึ้นไปกับจรวด วี สอง ที่เก็บกู้มาจากพวกนาซีหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อตกลงมา นักวิทยาศาสตร์ก็เข้าไปดูว่ามันเป็นอะไรบ้าง น่าประหลาดใจ แมลงวันผลไม้ไม่มีผลกระทบของรังสีเลย มันจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการส่งสัตว์ตัวอื่นๆต่อไป สอง ลิง มีหลายครั้งที่ใช้ลิงเป็นนักเดินทางในอวกาศ เพื่อทดสอบอุปกรณ์และระบบต่างๆ เนื่องจากลักษณะทางกายภาพและโครงสร้างภายในที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ โดยการท่องอวกาศของลิงครั้งสำคัญมีดังนี้ พี่น้องอัลเบิร์ต หนึ่งถึงแปด ลิงทีมแรกที่ขึ้นสู่อวกาศ เดินทางไปกับจรวด วี สอง ของสหรัฐอเมริกา ใน แปด เที่ยวบิน ตลอดช่วงปี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพื่อทดสอบทางสรีรวิทยา อิทธิพลของค่าแรงโน้มถ่วงสูงและต่ำต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด โดยทั้ง แปด ตัวเสียชีวิตจากการทดลองทั้งหมด แฮม ลิงชิมแปนซีตัวแรก ถูกส่งขึ้นไปในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่ ในภารกิจเมอร์คิวรีของสหรัฐอเมริกา เพื่อตรวจสอบการทำงานด้านระบบหัวใจและหลอดเลือด สาม นักทดลองในอวกาศ เรามักจะเห็นนักวิทยาศาสตร์ใช้หนูในการทดลองบนอวกาศหลายครั้ง เนื่องจากหนูมีอวัยวะภายในและโครโมโซมใกล้เคียงกับมนุษย์ และมีขนาดตัวที่เล็ก ทำการทดลองได้ง่ายกว่าลิง ดังนั้นหนูจึงถูกส่งไปหลายต่อหลายครั้งในอวกาศ นอกจากนั้นยังมีหนูหลายสายพันธุ์ที่ได้ขึ้นไปในอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไม้ในภารกิจโคลาเบลสปุตนิกสอง โดยสหภาพโซเวียตในช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยสาม และยังมีหนูตะเภาในภารกิจโคลาเบลสปุตนิกสี่อีกด้วย สี่ สัตว์เลี้ยงน่ารักสี่ขา นักวิทยาศาสตร์ชาวโซเวียตเริ่มใช้สุนัขในการสำรวจอวกาศ โดยคว้าสุนัขจรจัดแถวกรุงมอสโกมาฝึก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไลกา ไลกา สุนัขท่องอวกาศตัวแรก เดินทางไปกับดาวเทียมสปุตนิกสอง ในวันที่ สาม พฤศจิกายน พศ สองพัน พันห้าร้อย ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ไปโดยไม่มีทางกลับ ไลกาได้เสียชีวิตหลังจากเดินทางไม่กี่ชั่วโมง อันเนื่องมาจากความร้อนของดาวเทียม หลังจากนั้นสหภาพโซเวียตก็ส่งสุนัขขึ้นไปเรื่อยๆ โดยแต่ละครั้งจะส่งขึ้นไปเป็นคู่เพื่อลดความเครียดในการทดลอง ห้า เต่า ผู้แซงกระต่ายไปไกลถึงดวงจันทร์
ในภารกิจซอนห้า
ถูกส่งขึ้นไปโดยโซเวียตเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในภารกิจโคจรรอบดวงจันทร์ และเดินทางกลับมายังโลก โดยที่เต่ายังรอดชีวิตกลับมาได้ปลอดภัยกับน้ำหนักที่ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ หก กบ ในภารกิจ Orbiting Frog Autolite Spacecraft ของสหรัฐอเมริกา ได้นำกบขนาดใหญ่สองตัวขึ้นไปบนอวกาศ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นเวลา ห้า วัน เพื่อตรวจสอบอิทธิพลของสภาพไร้น้ำหนักต่อโครงสร้างของหูกบ เจ็ด แมงมุม ใช่แล้วแมงมุมจริงๆ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบหก แมงมุมสองตัวชื่อ อนิต้าและอาราเบลล่า เพื่อทดสอบว่าแมงมุมสามารถสร้างใยนอกโลกในสภาพความโน้มถ่วงต่ำได้หรือไม่ เพราะแมงมุมต้องการแรงโน้มถ่วงในการกำหนดทิศทางเส้นใย แต่สุดท้ายก็สามารถปรับตัวและสร้างใยได้ และสามารถอยู่บนสถานีอวกาศได้เกือบสองเดือนก่อนที่จะจบชีวิต แปด ปลา ผู้แหวกว่ายในสถานีอวกาศ โดยปลาที่ถูกเลือกคือ ปลามัมมิช็อก เป็นปลาที่อึดมาก อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีความผันผวนของอุณหภูมิสูงได้ ทนการปนเปื้อนของรังสีได้ ปลาทั้งสองตัวได้ขึ้นไปอยู่กับสถานีอวกาศสกายแล็บของสหรัฐอเมริกา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก โดยปลาสามารถแหวกว่ายในสภาพไร้น้ำหนักได้ เก้า แมงกะพรุน ในกระสวยอวกาศโคลัมเบียเที่ยว เอส ที เอส สี่สิบ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แมงกะพรุนพระจันทร์กว่า สองพันห้าร้อย ตัว ได้ว่ายเบียดเสียดกันอยู่ในกระสวยอวกาศ การส่งขึ้นไปครั้งนี้เพื่อศึกษาเรื่องระบบประสาท เนื่องจากแมงกะพรุนมีชุดตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงที่ละเอียดในการรักษาสมดุลการว่ายในทิศทางต่างๆ สิบ หมีน้ำ องค์การอวกาศยุโรป ได้ส่งสัตว์ที่อึดที่สุดในโลก โดยสารไปกับยาน โฟตอน เอ็ม สาม เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยสามารถทนต่อรังสีได้นานถึง สิบ วัน ในสภาพจำศีล และคืนชีพเมื่อกลับสู่สภาวะที่เหมาะสม ไม่มีออกซิเจน หนาวจนเยือกแข็ง ขาดน้ำ และรังสี ทำอะไรเจ้าตัวเล็กนี้ไม่ได้เลย มันอยู่ได้เป็น สิบ วัน และกลับมายังโลกได้ปกติ เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบสี่ ปี ที่วิทยาศาสตร์อวกาศได้ประโยชน์จากสัตว์ทดลองในการทดสอบต่างๆ ทั้งระบบภายในร่างกายและสภาพจิตใจ ถึงแม้จะมีการสูญเสียสัตว์เหล่านี้ไปบ้าง แต่ก็ได้สร้างองค์ความรู้ให้กับนักวิทยาศาสตร์จำนวนมหาศาล รวมถึงการปูทางสู่เทคโนโลยีในอนาคตต่างๆอีกด้วย หากไม่มีสัตว์เหล่านี้อาจจะพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของมนุษย์ก็เป็นได้
หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Iris ด้วยนะคะ